มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับที่สองเตือนพายุโคอินุ กำลังเคลื่อนตัว หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุประกาศฉบับที่สอง เรื่องพายุโคอินุ เมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พายุไต้ฝุ่นโคอินุ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน ในช่วงวันที่ หกถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ โดยพายุนี้นะคะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุ และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ